เราก็จะมาเก็บ กาแฟกันต่อนะคะ เพราะว่าแม่ย่าก็ปลูกทั้งกาแฟไว้ในป่ากล้วยด้วย กาแฟของเราก็ มีหลายพันธุ์นะคะ ตอนนี้กาแฟเริ่มสุกแล้ว นะคะ เราก็จะเก็บเม็ดกาแฟ ไว้ไปตากไปคั่ว ไปอบ ดกมากเลยค่ะ อันนี้ก็กล้วยนะคะ กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วย เยอะแยะกล้วย พันธุ์นี้ก็จะสวยงามเม็ดใหญ่ กาแฟนี่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะคะ ปลูกแบบ ธรรมชาติจริงๆ ปลอดสาร ไม่มีสารเคมีใดๆ เพราะว่ามันจะติดกับลำห้วย แล้วก็ จะหากินเองตามธรรมชาติ ต้นกาแฟไม่ได้มาดูแล ไม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควร ก็ยังเป็น ดกมากค่ะ แต่ละต้นดก เดี๋ยวเราไปเก็บต้นใหม่เนาะ ต้นนี้ ดูต้นนี้สิ ต้นนี้ ไม่มีใบเลย ไม่ได้มาดูแลเลย แม่ใหญ่อึ่งนี่ชอบทานกาแฟ ก็เลยปลูกไว้ ปลูกไว้ในป่า อากาศดีค่ะ ภาคเหนือของเรา ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ดูเม็ดกาแฟสิคะ สวยงามมากเลย กาแฟ เม็ดกาแฟ เก็บรวมกันกับพริกกับอะไรนี่แหละ เดี๋ยวค่อยไปแยก นี่ก็จะเป็นป่าพร้าว ป่ามะพร้าว ใส่รวมกันไว้ก่อน มีหมดทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปเก็บอีกต้น มีหลายต้น